อันยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับน้องเกียวอีกแล้ว และรับรองว่าเจอน้องเกียวแบบนี้ต้องได้สาระดีๆ ข้อมูลดีๆ จากทาง Grab อย่างแน่นอนค่ะ และในวันนี้ค่ะ น้องเกียวนะคะ มาด้วยความยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะว่าน้องเกียวนะคะ อยากมาประชาสัมพันธ์งานสัมมนาสุดยิ่งใหญ่ประจำปีของ Grab ค่ะ บอกเลยว่างานนี้นะคะ จัดเต็มทั้ง GrabFood แล้วก็ GrabMart เลย และเขามาในธีมเคียงข้างร้านค้า เพิ่มยอดขายกำไรพุ่ง โอ้โห กำไรจะพุ่งแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ พี่ๆ หลายๆ คนนะคะ อาจจะเคยได้ยินมาแล้วว่าทั้ง GrabFood แล้วก็ GrabMart เนี่ยเขามีงานสัมมนายิ่งใหญ่ประจำปีค่ะ แต่ว่าหลายๆ คนเนี่ยอาจจะอุ๊ยแล้วมันคืองานอะไรหรอ มันมีอะไรในงานนั้นแล้วเราจะได้อะไรบ้าง มันสำคัญยังไง วันนี้ค่ะน้องเกียวจะมาบอกนะคะ ขอบอกเลยว่าในงานนี้เนี่ยพี่ๆ นะคะจะได้เทคนิคดีๆ ความรู้ดีๆ เพื่อไปต่อยอดและพัฒนาร้านค้าพี่ๆ เนี่ยให้มีคุณภาพและขายดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่างานสัมมนาในปีนี้นะคะ ทาง Grab เนี่ยเขาให้ความเข้าใจและความต้องการของพี่ๆ partner มากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้ง GrabFood แล้วก็ GrabMart เลย ปีนี้เนี่ยมาควบคู่กัน เติบโตไปคู่กันอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ พี่ๆ จะได้เห็นในงานสัมมนาเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกันค่ะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ หัวข้อแรกค่ะ ปั้นร้านง่ายๆ ช่วยให้ยอดปัง ข้อนี้นะคะ คือการอัปเดตผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่จะช่วยให้ร้านค้าของพี่ๆ เนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ผ่านการเติมข้อมูลร้านค้าให้ครบนะคะ หรือว่าให้เต็มนั่นเอง หัวข้อที่ 2 เครื่องมือกระตุ้นยอดขายใช้งานง่าย เข้าถึงได้ทุกร้าน ในหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะว่าการกระตุ้นยอดขายเนี่ยมีเครื่องมืออะไรที่เราจะใช้งานได้บ้าง แล้วแต่ละเครื่องมือนะคะ ใช้งานยังไงรวมไปถึงเหมาะกับร้านค้าแบบไหนนั่นเองค่ะ หัวข้อที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือ มหกรรมร้านเล็กลดใหญ่ค่ะโอ้โหน้องเกียวขอบอกเลยนะคะ ว่ามหกรรมเนี้ยหลายๆ คนโดยเฉพาะพี่ๆร้านเล็กเนี่ยต้องใจจดใจจ่อรออย่างแน่นอน เพราะถึงมันจะเป็นมหกรรมร้านเล็กนะคะ แต่มันลดอย่างยิ่งใหญ่เลยละค่ะ ไม่ว่าพี่ๆนะคะ จะเป็นร้านเล็กที่อยู่แห่งหนตำบลใด จะจังหวัดไหนภูมิภาคใด ขอเพียงแค่พี่ๆเป็นร้านเล็กเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมแคมเปญนี้ได้ แล้วก็สร้างยอดขายได้อย่างปังปุริเย่อย่างแน่นอนค่ะ มาถึงหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ 4 ค่ะ 3 เทคนิคขายปังบน GrabMart โอ้โห น้องเกียวนะคะ จะพาพี่ๆเนี่ยไปเจอกับ 3 เทคนิคที่จะทำให้ร้าน GrabMart ของพี่ๆเนี่ยเติบโตกันตั้งแต่พื้นฐานในการเปิดร้านออนไลน์เลย ไปจนถึงว่า เอ๊ะ ขายอะไรให้ปังในช่วงไหนดี และรวมไปถึงการเข้าร่วมแคมเปญเพื่อกระตุ้นยอดขายให้กับร้าน GrabMart ของพี่ๆนั่นเองค่ะ นั่นแน่ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ อย่างที่น้องเกียวบอกค่ะว่างานนี้เนี่ยความรู้เทคนิคจัดแน่นจัดเต็มแน่นอน แต่ เราไม่ได้มีแค่ความรู้มามอบให้กับพี่ๆนะคะ เพราะว่าทาง Grab เขาใจดีค่ะ เขาเอาของรางวัลมาแจกให้กับพี่ๆด้วยสำหรับท่านใดนะคะที่อยู่ในงานสัมมนาตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย เรามีของรางวัลแจกตั้งแต่ต้นจนจบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ น้องเกียวว่าน้องเกียวลองบอกของรางวัลเรียกน้ำย่อยพี่ๆกันดีกว่า เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าของรางวัลมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ กระเป๋าใส่อาหารเก็บความร้อนค่ะ พี่ๆจะอุ่นของร้อนมาแค่ไหน แค่ใส่กระเป๋าใบนี้กินร้อนได้ทั้งวันเลยละค่ะ อย่างที่2นะคะคือบัตรกำนัลหรือว่า voucher จาก Home Pro นั่นเอง 3 นะคะมีของรางวัลสุดพรีเมียมค่ะจาก partner ของทาง Grab นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นหมอนหนุนเจ้าหญิง หรือว่าจะเป็นแก้วน้ำซูเปอร์ฮีโร่นี่ยังรวมไปถึง voucher ของ Lazada ลด 15% นะคะสำหรับพี่ๆที่จะเอาไปซื้อของใช้เครื่องครัวนั่นเอง และบัตร PT Max Card Plus ราคาพิเศษค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีส่วนลดก๊าซหุงต้มของ PT Gas ด้วยค่ะ โอ้โห นี่ขนาดน้องเกียวพูดเอง น้องเกียวยังเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของงานสัมมนา GrabNEXT ประจำปีนี้นะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจค่ะ น้องเกียวอยากให้พี่ๆจดลงปฏิทินไว้เลยนะคะ วันที่ 30 มิถุนายน 2566 นี้ เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาผ่านทาง Facebook Grab TH เท่านั้นค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันนั้นนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับข้อมูลดีๆของน้องเกียวในวันนี้กับเรื่องเด่นศุกร์นี้ ในครั้งหน้านะคะ น้องเกียวจะมีอะไรดีๆมาฝากพี่ๆอีกติดตามกันได้ ที่สำคัญนะคะ น้องเกียวฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ YouTube GrabMerchantTH ด้วยนะคะ จะได้ข้อมูลดีๆจากน้องเกียวไปกันค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะ น้องเกียวต้องลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย